พี พี หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด ศาลพิพากษาว่า จำเลยที่หนึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เกิดเหตุ ได้พบกลุ่มเยาวชนกำลังขัดขวางการปฏิบัติการตามหน้าที่ และข่มขืนใจ เจ้าพนักงานสรรพสามิตให้ปล่อยตัวออ่าง ผู้ต้องหา ให้คืนสุราแช่ของกลาง จำเลยที่หนึ่ง มิได้ทำการจับกุมในทันทีทั้งนี้ เพื่อป้องกันมิให้เกิดเหตุร้ายรุนแรงขึ้นนั้น ยังถือไม่ได้ว่า จำเลยที่หนึ่งได้ละเว้นการปฏิบัติการตามหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดอัน เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายยามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คำพิพากษาศาลฎีกาที่ เจ็ดแปดหกทับสองพันห้าร้อยสามสิบสอง พนักงานอัยการจังหวัดร้อยเอ็ดโจทก์ ในคบกับพวกจำเลย จำเลยที่หนึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เกิดเหตุได้พบกลุ่มเยาวชนกำลังขัดขวางการปฏิบัติการตามหน้าที่และข่มขืนใจ เจ้าพนักงานสรรพสามิตให้ปล่อยตัวออ่างผู้ต้องหา ให้คืนสุราแช่ของกลางให้มอบบันทึกการจับกุมและการตรวจค้นยึดสุราแช่ จำเลยที่หนึ่งมิได้ทำการจับกุมในทันทีทั้งนี้ เพื่อป้องกันมิให้เกิด เหตุการณ์รุนแรงขึ้นนั้นยังถือไม่ได้ว่า จำเลยที่หนึ่งได้ละเว้นการปฏิบัติการตามหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดอันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายยามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด จำเลยที่หนึ่งกล่าวแก่เจ้าพนักงานสรรพสามิตซึ่งทำการจับกุมออ่างผู้ต้องหาว่า โคตรแม่มึงเวลาเขาลักขโมยควาย ไป สองถึงสาม วันตามหาไม่เจอ เวลามีสุรา ทำไม จับเร็วนัก พวกคุณมาสร้างปัญหา คุณไม่ต้องมามองหน้าผมหรอกคุณเป็นหัวหน้า ส่วนกระจอกกระจอก ผมไม่กลัวคุณหรอกใหญ่กว่านี้ ผมก็ไม่กลัว เป็นการพูดเปยขึ้นมาเพื่อประชดประชันว่าทำไมเรื่องสุราจับเร็วนักและเป็นถ้อยคำที่ไม่สุภาพ มิใช่เป็นการสบประมาทเหยียดหยามดูหมิ่นเจ้าพนักงานผู้กระทำการตามหน้าที่ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายยามาตรา หนึ่ ร้อยสามสิบหก ผู้ใดดูหมิ่นเจ้าพนักงาน ซึ่งกระทำการตามหน้าที่ หรือเพราะได้กระทำการตามหน้าที่ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ ผู้หนึ่งผู้ใด หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปีหรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ